างทีอาจจะแค่ปรับเพราะว่าหมาก็ยังไม่ได้กัดหรือทำร้ายอะไรอะไรประมาณเนี้ย
ว่าไงฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมครับ
คืออาญามาตราสามเจ็ด
ไม่เสียงพูดปกติดี
คือ <laughs> ไม่
ไม่เสียงอ่ะ
คืออย่างนี้ต้องต้องอธิบาย
ไพศาลเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะฟังพี่ก่อนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้อง
พูดเสียงปกติอย่างที่เราเคยพูด
หน้าแดงๆด้วยนะคะเนี่ย
อะไรนะ
หน้าดูแดงๆ
เออทำไมหน้าแดงๆเขาถามเนี่ยน้องเขาถามไปหน้าแดง
ผมว่าเวลาใครทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่แล้วเวลาน้องเขาพูดเนี่ยเวลาน้องเขาขยับผมเห็นหนวดคุณกระดิกกึ๊บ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 งี้ตลอดเวลานะคุณเป็นอะไร
คือคือผมเนี่ยถ้าใครทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องผมจะคอแดงแต่ของน้องเคสน้องเนี่ยพิเศษหน่อยหน้าแดง
ไม่เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ทำไมหนวดคุณเป็นอะไร
<laughs> มันกระดิก
ไม่หนวดคุณมันกระดิกแก๊บแก๊บแก๊บคุณพูดเสียงปกติได้ไหม
เสือ ปกติปกติทนายเราต้องจริงจังทั้งตัวพอเจอขอร้องอย่าขยี้ทนายเลยทนายเขิน
ฮะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกลับมาคือคุณพูดปกติได้ไหม
ไปศาลไหมน่ะ ปกติปกติ
ปกตินะ
แดงทั้งตัว
ไม่คุณเป็นอะไรนี่คุณเป็นอะไร
โมโหเรื่องที่น้องเขาฟังเดอะช็อคไอ้ป๋องอะ